ภรรยาบีมกวี อวดท้องแต่ดันหลุดโฟกัส ทำเอาฮือฮากันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะสำหรับครอบครัวใหญ่ ที่หลังจากนักร้องและนักแสดงหนุ่ม บีมกวีตันจรารักษ์หรือบีม ดี ทู บี ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าภรรยาคนสวย ออยอติพรกำลังตั้งท้องลูกฝาแฝดอีกคู่ จะมีน้องให้ทายาทฝาแฝดชาย อย่างน้องทีและน้องพีแล้ว ซึ่งตอนนี้ออยอติพรก็กำลังอุ้มท้องแฝดหญิงคู่ที่ใกล้จะคลอดแล้วค่ะ โดยยิ่งนับวันท้องก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ความสวยของคุณแม่ไม่ลดลงเลยค่ะ ไม่โทรมและยังทำงานสบายๆ ซึ่งล่าสุดก็เป็นวันเกิดของสาวออย เธอก็ได้โพสต์ภาพอวดท้องโตฉลองวันเกิดวัย สี่สิบสาม ปี และระบุข้อความว่าโชว์พุงหนึ่งกลุ่มฉลองอายุครบ สี่สิบสาม ปี ในขณะที่ว่าที่คุณพ่อทายาททั้งสี่ อย่างหนุ่มบีมก็ได้โพสต์อินสตาแกรมอวยพรวันเกิดภรรยาว่า ขออวยพรวันเกิดภรรยาสุดที่รัก รวยไม่พัก มากบารมี ดีนักหนา นั่งอยู่บ้านสานกระเป๋ารวยเลย เย่ไม่ต้องสนใจบรรทัดสุดท้ายนะ คิดไม่ออกละ ถึงชื่อกวีแต่ก็ไม่ต้องแต่งกลอนเก่งไหมล่ะเอาเป็นว่ารักภรรยาที่สุดก็แล้วกัน จบ สุขสันต์วันเกิดนะ ออยอติพร ท่ามกลางแฟนคลับและเพื่อนพ้องร่วมวงการเข้ามาแสดงความอวยพรกันเป็นจำนวนมากค่ะ แต่ที่หยุดโฟกัสไม่ได้เลยก็คือใบหน้าอันอ่อนเยาว์ของคุณแม่ลูกสี่ อย่างแม่ออยที่ตอนนี้ถึงแม้จะอายุ สี่สิบสาม ปีแล้ว แต่ใบหน้ายังดูอ่อนเยาว์ไม่แก่เลยทีเดียวค่ะ